ขายตรงเนี้ยมากี่ปีคะ
หลายสิบ30-40 ปีแล้ว
หนูยังไม่เกิดเลยแปะ ของเปียกร้านเนี้ยจะหมดเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่
ออกมาขายตั้งแต่บ่ายๆก็คือหมดแล้วนะ
If you know this time for you.
ทางขวานี่วัดอะไรพี่
วัดพลับค่ะ ถามสิว่าด้านซ้ายวัดอะไร
ด้านซ้ายวัดอะไรพี่
วัดพลับ
ขวาก็พับ ซ้ายก็พับ
เนี่ยวัดพลับ
วัดครับ
เรามาตรงกลางวัดอีกแล้ว
เพชรบุรีเป็นถนนตัดวัดเยอะเนาะ
ใช่
ถึงแล้วแปะเปิด
ไหม
เปิด
<laughs> ไหม
แปะเปิดไม่มีไม้แล้วแปะเปิด
มันไม่สามารถเดินรวดได้เลยนะ
ใช่ต้องหยุดก่อน
รถตรงสะพานวิ่ง วิ่ง เร็วกว่านี้
จะไรบ้าง
แปะมีเครื่องในไหม
มี
วันนี้มีเครื่องในใช่ไหมคะแล้วมีเอ็นแก้วไหมคะ
เดี๋ยวผมดูก่อนไม่รู้ขายหมดยัง
เอ็นแก้วขายหมด อ่ะ มีท่อนหนึ่ง เกาเหลาเครื่องในหนึ่งเกาเหลาเครื่องในเอ็นแก้วหนึ่ง
เอาใจไหนบ้าง
เล็กทุกอย่างค่ะเกาเหลาทุกอย่าง แต่ขายมากี่ปีแล้วคะ ขายตั้งแต่ตอนหนุ่มๆเลยป่ะ
อายุ20 บาท
ขายตรงเนี้ยมากี่ปีคะ
หลายสิบ30-40 ปีแล้ว
หนูยังไม่เกิดเลยแปะ
ดีใจมาก
เขาบอกว่า
ที่วันนี้มีเครื่องในไม่ได้เครื่องในมาประมาณ5 ครั้งแล้วอะ
แต่วันนี้นี่คือเป็นแบบ ดวงดีของเรามาก
ใช่ดวงดีของเรา
ที่มาแล้ว
ไม่มีคน
ไม่มีคน ร้านเป
ร้านิเปิดมีของครบ
ด เกาเหลาข้างใน
ในเครื่องใน
เกาเหลา
เครื่องในเอ็นอยู่นี่
แล้วก็เส้นเล็กทุกอย่าง
มาถึงกับพี่ฟ้าเช็ดก่อนไหม
น้ำจิ้มสุดเด็ด
แปะเขาจะแบบภูมิใจนำเสนอน้ำจิ้มมากเพราะว่า เป็นน้ำจิ้มสูตร
สุดของแปะ
ที่แปะใช่ ถ้าเราขอน้ำจิ้มเพิ่มนี่แปะจะดีใจ
ใช่
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราจะต้องลุ้นว่าวันนี้เราจะได้รับประทานของคาวของหวานหรืออาหารรสจัด
ด้วยความที่แปะอะแบบ เสร็จแล้วไงก็มีบ้างหลงหลงลืมลืมอาจจะแบบว่า น้ำเชื่อมสองช้อนน้ำเชื่อมช้อนเดียว
เอ๊ะใส่หรือยังเอ๊ะยังไม่ได้ใส่หรือเปล่าใส่ลงไปอีกสิอ่ะเป็น 3จ้ะ
อะไรยังไง ใช่ เนื้อสดของแปะอะเขาเป็นเหมือนเนื้อน่องลายเนาะ
ใช่ใช่
คือกินแล้วแบบ
จะต้องดู น้ำจิ้มสุดเด็ด ขอบคุณค่ะเอามา2ชามเลย เพชรบุรีนอกจากแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะแข่งขันกันด้วยแบบคุณภาพของเนื้อรสชาติของน้ำซุปแล้วนะคะก็จะมีซอสพริกที่มันเป็นแบบตัวชูโรง ของก๋วยเตี๋ยวฮะเค็มเหรออุ้ยถ้าเค็มก็พอดีเลยบอกแปะขอกะละมัง เทรวม
2 ทุ่มแล้วเนอะ
คนเยอะจังเลย
พี่ฟ้ากินอะไร ก็คือ
ข้าวเหนียวดำ อันนี้เต้าส่วนค่ะ มันต้มขิง
มีขิงจริงๆนะให้ดู
เออ ของเปียกร้านเนี้ยจะหมดเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่
ออกมาขายตั้งแต่บ่ายๆก็คือหมดแล้วนะ เพราะว่าเขาจะแบบขายแบบ เขาจะทำของเปียกแบบพอดีอ่ะ
ใช่แล้วประเด็นคือร้อนตลอดเวลา
อืม
คือมากินแล้วมันเหมือนอุ่นๆตลอดเวลา
ใช่
มันไม่เหมือนแบบว่าเปียกที่ทำใส่แบบ
ใช่
คือของแกเป็นเหมือนหม้ออุ่นอะ
แล้วสิ่งที่หมดเร็วมากคือแบบเม็ดบัว
แต่วันนั้นที่ได้กินเม็ดบัวเปียกคือฟินมากเลยนะคือเม็ดบัวไม่แข็งเลยคือนิ่มละมุนมากแบบ
อืม
วันนี้หมดอดกิน
หมดเร็วมาก
คุณยายขายมากี่ปีแล้วอะคะ
ขายตั้งแต่ยังไม่เกิดค่ะ06
โอ้ไม่เกิดจริง
หน้านี้ยังไม่เกิดเลยนะ
นั่น
หน้าอ่อนๆนี้ยังไม่เกิด
อ๋อเที่ยงก็ออกมาเลยค่ะอุ้ยไม่ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนก็ต้องทน